เออละจำมาปีละอยู่ในถาดละกลมๆอยู่ในถาดละกลมๆละมีทั้งนมละสองข้าง มีทั้งนมละสองข้างเดียวฉันจะนับให้ ละนับไม่ละนับไม่ละจำมาปีตรงนี้นะฉันจะนับว่า ให้ลูกดู ให้ลูกดูลูกดูแล้วลูกจะอยู่ที่ไหนละฉันจะนั่งนับไป ให้ลูกดู ให้ลูกดูลูกดูลูกดู ลูกดูลูกรู้เลยว่าสิ่งที่ฉันนับนา มันหมายความว่าอย่างไร นะลูกได้หมายความว่าอย่างไร ที่พก เออที่พกนะลูกนะ นะลูกนะ ตะกี้นี้กูบอกว่าเออมีนมสองข้างใช่ไหมเล่า
ครับ
นมสองข้างเออถาดกลมๆนมสองข้างแล้วก็มี
จำปี
จำปี นะลูกนะ สิบหก นะลูกนะสิบหก
ขอบคุณค่ะแม่
ขอกูนับจำเปงนะ ตอนแรกกูกูจะรำ ตอนแรกกูกูจะรำกูก็เออกูก็รู้อยู่แล้วเออเดี๋ยวกูก็รำตอนออกก็ได้ กูก็คิดว่าเออเดี๋ยวรำตอนไกลๆออกโน่นเพราะว่าเดี๋ยวลูกกูจะต้องใช้อีกใช่ไหมเล่า ใช่ไหมให้กูนับกูก็นับ
เลิกดูทุกสิ่งครับ ตอนนี้ดูแม่อย่างเดียวครับ
เออก็ดีแล้วลูกให้มันเจริญดีมีใช้ต่อไปนะลูกนะเขาเรียกว่าคนเราพอตั้งมั่นนะศรัทธาสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะลูกนะถ้าเกิดศรัทธาสิ่งนั้นมันทำให้ชีวิตเราเจริญได้ เราก็ตั้งมั่นอยู่กับมันแต่ของอะไรก็แล้วแต่นะลูกนะมันไม่สามารถที่จะจีรังและยั่งยืนไม่สามารถที่จะยึดมั่นและถือมั่นได้ทั้งหมดทั้งมวล นะลูกนะมันย่อมมีความเสื่อมสลายหายเป็นธรรมดาฉันจึงบอกว่าฉันจึงรีบสร้างศาลไงลูกพอสร้างศาลเสร็จแล้วใช่ไหมลูกมันก็จะกลายเป็นว่าเออฉันก็อยู่เป็นเจ้าแม่อยู่ศาลใช่ไหมเล่า
ครับ
นั่นแหละเขาก็เรียกผีมิสารรู้จักไหมลูกผีมิสารมันก็จะอยู่กันได้ไม่ได้ใช่ไหมเล่าไม่ว่าจะหมดไปกี่ชั่วอายุคนแต่เจ้าแม่ก็ยังคือเจ้าแม่อยู่วันยังค่ำใช่ไหมเล่านั่นแหละ
อนาคตผมจะร่ำรวยหรือเปล่าครับลูกต๊ะ
ลูกเอ้ยไอ้รวยไม่รวยนี่อย่าไปคิดถึงมันมากเลยลูกเอ้ย ฉันสอนนะฉันเพิ่งสอนไปนะฉันบอกว่าเอออย่าเพิ่งไปคิดให้มันไกลจนไปเกินไกลเกินทางนะลูกนะเอาวันนี้ก่อน วันนี้นะส่งผลมันพรุ่งนี้แล้วถ้าเกิดว่ามันมั่นคงแล้วเดี๋ยวต่อไปมันก็จะเออขยับขยายรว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 ยต่อไปตาเอ้ยมึงจะได้เออกลายเป็นเศรษฐีนะลูกนะมึงต้องเป็นเศรษฐีสิ
ลูกรัตดาบอกแม่ชอบดูลิเกไหมจ๊ะ
อะไรลูก
มาถามแม่ชอบดูลิเกไหมจ๊ะ ลูกรัตดา
อู้เมื่อก่อนนี่นะยากไอ้ลิเกลิเกเนี่ยยากเลยดูยากมากเลยลูกเมื่อก่อนนะลิเกนะมีแต่เขาเรียกว่ามีผู้ชายอยู่นะมีมีผู้ชายอยู่ห้าคนนะไอ้ลิเกเล่นกันนะนะมีผู้ชายอยู่ห้าคนนะเดี๋ยวมันก็ไปมันก็ทำนะมาเป็น นะเดี๋ยวก็เป็นผู้หญิงเดี๋ยวก็เป็นผู้ชายมันก็อย่างนี้แหละเพราะว่าเมื่อก่อนนี่มันไม่ได้มีเรียกก็ใช้ไอ้นี้ใช้เขาเรียกว่า ใช้ว่าดังไฟให้มัน นะมันจะได้เห็น มันจะได้เห็น ก็ชอบดูชอบดูอยู่ลูกชอบดูแต่ไอ้ที่ชอบมากกว่านั้นก็นะ นะชอบมากกว่านั้นนะฉันชอบลำลำลูก ถ้าเกิดว่ามีฉันลำนะฉันลำมาหยุดมาหย่อนแล้วฉันลำอุ้ย นี่ถ้าเกิดว่าไอ้ได้สามตัวของกงนี่ไอ้หายกูลำนี่กูจะกูจะลาปากเลยนะกูอยากลำกูชอบ ชอบลำ ลงแล้วก็ลำอุ้ยจะไม่เล่า
แม่กี่